ที่นี่สถานีวิทยุใจเพชรเรดิโอ FM 105.10 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศมาตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง ทางสถานีขอยุติการออกอากาศเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์